สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว บ้าน Nong Kok นะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องอ่า Nong Kok นะครับหนอง หนองแสงนะครับ ที่นี่นะครับหนองแสง แสงนี้นะครับมีวิวสวยมากเลยนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกาย สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่นะครับลองสังเกตรอบๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทัวร์ชม ชมเดี๋ยวนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับมันจะมี แม่น้ำนะครับ เป็นหนองน้ำมรกตนะครับหนองน้ำมรกตนะครับ จะมีสีคล้ายกับสีหยกสีมรกตนะครับ แต่ว่าพื้นที่นี้ห้ามจับปลาแล้วก็ห้าม แต่ขอแนะนำนะครับว่าพื้นที่นี้ไม่อนุญาตให้จับปลาหรือสัตว์ทะเล หรือสัตว์น้ำน้ำทุกชนิดนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ห่วงห้ามด้วย ที่ห่วงห้ามไม่ให้จับสัตว์นะครับ แต่ว่าสามารถมาเดินเล่นเล่นได้นะครับ แล้วก็มาออกกำลังกายแถวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับภูเขาภูเขาสวยแล้วก็มีทุ่งหญ้าแล้วก็มี มีเอ่อหนองน้ำด้วยนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณ ส่วนบริเวณ เวนตรงนู้นนะครับจะเป็นจุด น้ำตรงนู้นเนี่ยจะเป็นจุดชม วิวนะครับ จะเป็นจุดชมวิวที่สามารถเห็นภูเขาพนมเบญจาได้นะครับ หากท่านสนใจก็สามารถไปตามทางทางนั้นได้เลยนะครับ นั้นได้เลยนะครับ ซึ่งทางนั้นเนี่ยจะเป็นทางไปจุดชมวิวพน ที่มองเห็นภูเขาพนมเบญจาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทัวร์ชมรอบๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่สวยงามด้วย แล้วก็แถวนี้จะมีบันไดด้วยนะครับ มีบันไดสามารถที่จะลงลงไปดู น้ำได้นะครับ ลงไปดูที่บริเวณหนองน้ำได้นะครับ จะมีบันไดจะมีบันไดลงด้วยนะครับ แต่ว่าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบริเวณนี้ไม่อนุญาตให้จับสัตว์น้ำหรือน้ำทุกชนิดนะครับ สามารถลงไปดูได้นะครับ หรือว่าจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือไม่ก็ชมทิวทัศน์ที่สวยงามนี้ได้นะครับ แต่คำเตือนนะครับ ไม่อนุญาตให้จับสัตว์น้ำบริเวณนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นเขตที่ไม่อนุญาตให้จับสัตว์น้ำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัตว์น้ำเนี่ยไม่เป็นเขตห่วงห้ามเรื่องสัตว์น้ำด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถมาออกเดินเดินกำลังกายแถวนี้ได้นะครับ หรือไม่ก็พักผ่อนหย่อนใจดูจุดชมวิวแถวนี้ได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาโชว์ชมนะครับ นี่คือต้นไผ่ที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะครับ เป็นขนาดใหญ่มากเลยนะครับ หากท่านสนใจก็สามารถลองมากันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือจุดนะครับ และนี่ก็คือจุดชมวิวนะครับ แล้วก็แถวนี้จะมีต้นไม้สวนต้นไม้ไม้แล้วก็ ไม้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมีต้นต้นไม้ที่สูงสูงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ น้ำจะมีบันไดอยู่ประมาณสี่ สี่บันไดนะครับ มันจะมีอยู่สี่นะครับ แล้วก็จะสามารถลงข้างล่างไปดูน้ำได้นะครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะครับ ที่นี่จะไม่อนุญาตให้จับสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ ครับ ตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวชั้นที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็มีจุดตรงนี้จะพักชมน้ำมีต้นกล้วยต้น มีทั้งต้นกล้วยต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ น้ำหากท่านสนใจก็สามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ น้ำที่นี่มีทั้ง น้ำที่นี่มีทั้งแบบว่าต้นไม้รื่นรมนะครับ แล้วก็ที่สำหรับพักผ่อนได้นะครับ หากท่านสนใจก็สามารถติดต่อต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ